ยี่สิบสี่พฤษภาสองพันร้อยหกสิบหกพี่น้อง เก็บเห็ดปวกข้างบ้าน อืม ว่าสิเก็บแต่เมื่อวานนี่ อยู่ว่าให้เพิ่นบานวะเพิ่นคือเหี่ยวเหี่ยว เพิ่นละบ่บานนะพี่น้องเอ้ย ซ้ำเก่า หากเพิ่น สิเอาไปปิ้งป่นใส่ปลาทู จุ่งไว้หรือ พี่น้องมานี่หอย หอยมากินเพิ่น ขามันได้นี่พี่น้อง โอ้ยเสียดาย มุ่งแซบแม่ละตีนเพื่อนนี่แหละค่ะ เห็ดปวกอร่อยที่เท้า <laughs> นึกว่าเพิ่นสิบานให้ยาย ระบบเก็บเมื่อวานนี่ ว่าให้เพิ่นอันหดน้ำเพิ่นให้เพิ่นซุ่มน้ำมาเลยคือเก่าบ่บานให้เลย มันเหี่ยวแห้งเนาะ
อืมเหี่ยวแห้งแล้ว
มันก็เลย
ฝนก็น่าสิแห้งกว่านี้อีกจักหน่อย
เออถ้าฝนตกก่อนนี่เสือโอ้ยงามขนาด เดี๋ยวสิลงไปเบิ่งมุงคอกหมูหันยาย
อืมเขาขายอยู่ตลาดคือกันคุณหมอ
เหี่ยวเหี่ยวบ่
เออ นี่เจ้าต้องวนฝั่งนี้มัน
แสดงว่ามันก็อยากออกขนาดนะยายเนาะ
มันก็อยากออกกันแหละแต่ว่ามัน
พี่น้องเอ้ยดูนะ หอย หอยมากิน ตีนมันเหลือแต่อันนี้ ฝนตกผัดอนาซ้ำฮอตแต่บ่บาน มันอยากเปื่อยๆ ใส่ละอันนั้นเพิ่นอยู่หม้องใด ตีนเพิ่นอยู่หม้องใดเอา ได้พอป่นอยู่ได้พี่น้อง นึกว่าเพิ่นจะบานให้ไม่บาน เท่าเดิม แปลว่าตอนเพิ่นขึ้นมาน่ะ ถูกสตาร์ฟไว้เลยเนาะ อืม สีแดงๆนี่อะไรอะ ปวกตาบเลยพี่น้อง โอ้ย ถ้าฝนตกก่อนนะนี่สุด เพิ่นสิบานยังขนาดเลย อืม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปจามป่นใส่ปลาทู จามเห็ดพี่น้อง จามกระเทียม จามหอยเนาะ เอามาจี่ให้มันหอมๆ บางคนก็อาจจะใช้พริกสดมาย่างนะคะ แต่บางสูตรก็พริกป่นก็ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวย่างเห็ดให้ได้ที่ก่อนนะคะ เห็ดเริ่มสุกแล้วพี่น้อง หอมมาก เห็ดโคน อันนี้ยิ่งยิ่งไม่ไหม้นิดนึงเนี่ย หอม เดี๋ยวเราจะไปแกะเปลือกมันออก